โรคเบาหวานเนี่ยสาเหตุหลักๆก็เกิดจากการที่ร่างกายนะครับบริเวณส่วนของตับอ่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินออกมาได้อย่างเพียงพอนะครับเลยทำให้มีภาวะที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการตอบสนองของร่างกายที่เรียกว่าภาวะดื้ออินซูลินนั่นเองครับ สำหรับโรคเบาหวานนะครับมีสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากการที่ตับอ่อนไม่สามารถผลิตอินซูลินออกมาให้กับร่างกายได้อย่างเพียงพอนะครับซึ่งในกลุ่มของประชากรทั่วไปเนี่ยก็มักจะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยมีประวัติเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมสายตรงนะครับเช่นคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคเบาหวานนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีสาเหตุมาจากภาวะอ้วนของร่างกายนะครับหรือว่าอาจจะมีภาวะในเรื่องของการใช้ยาชนิดอื่นๆเรื้อรังอย่างเช่นพวกยาสเตียรอยด์เป็นต้นครับ การดูแลนะครับเพื่อที่เราจะป้องกันตัวเองไม่ให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานในอนาคตนั้นนะครับแน่นอนครับว่าเราจำเป็นจะต้องงดแล้วก็เว้นนะครับอาหารหวานทุกชนิดจากทุกแหล่งนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลจากเครื่องดื่มนะครับจากอาหารจากผลไม้นะครับหรือแม้แต่เรื่องของการดื่มเหล้าแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าการสูบบุหรี่นั่นเองนะครับ สำหรับการดูแลโรคเบาหวานด้วยตัวเองง่ายๆนะครับในตอนนี้เนี่ยเราก็มีสารสกัดจากธรรมชาตินะครับที่น่าสนใจด้วยกันนะครับประมาณ2ชนิดนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลระดับน้ำตาลในเลือดหรือว่าช่วยชะลอการเกิดโรคเบาหวานนะครับซึ่ง2อย่างนั้นเนี่ยก็คือสารสกัด alpha lipoic acid นะครับแล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็คือกลุ่มแร่ธาตุที่ชื่อว่าโครเมียมนั่นเองนะครับซึ่งตัวของ alpha lipoic acid และแร่ธาตุโครเมียมเนี่ยจะมีสรรพคุณช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ช่วยชะลอการเกิดโรคเบาหวานในอนาคตโดยสารทั้ง2ตัวนี้นะครับจะไปกระตุ้นการเผาผลาญน้ำตาล กระตุ้นการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตในเลือดให้ลดลงเพื่อให้น้ำตาลกลับเข้าสู่เซลล์เพราะฉะนั้นเนี่ยในเลือดของเราก็จะไม่มีระดับน้ำตาลที่เยอะเกินไปก็จะช่วยชะลอการเกิดโรคเบาหวานได้ในอนาคตครับ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Nutraceutical ของบริษัท DDiamond Intergroup ครับในชื่อผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Pharmacy ครับมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ การดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานหรือน้ำตาลในเลือดสูงครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับชื่อว่า Alpha Lipoic Bitter Melon Complex ครับ ตัว Bitter Melon Extract ครับหรือว่าสารสกัดจากมะระขี้นกครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของเรานะครับ ที่เอามาสกัดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับระดับน้ำตาลในเลือดครับ แล้วเราก็มี Cinnamon Extract ครับหรือว่าสารสกัดจาก Cinnamon ครับซึ่งก็จะช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดเช่นเดียวกันครับ มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยครับ และมีกรดครับที่ชื่อว่า alpha lipoic ครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เผาผลาญคาร์โบไฮเดรตครับ แล้วก็เพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ของเราครับ โดยสารสกัดหลักๆ หลาย ๆ รายการครับจะช่วยเร่งในการเผาผลาญคอเลสเตอรอลแล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดครับ ซึ่งในส่วนผสมของตัว Alpha Lipoic Bitter Melon Complex ตัวนี้ครับ จะมีวิตามินหลาย ๆ รายการที่จะอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยครับ และที่สำคัญเราทุกคนสามารถทานได้ง่าย ๆ ครับ โดยดังกล่าวครับเป็นแบบซองครับ ฉีกซองกรอกปากครับง่ายมากๆ และที่สำคัญหลาย ๆ คนครับ อาจจะมองว่าวันนี้ครับการทานผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริงหรือเปล่าครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันครับ ช่วงแรกครับอาจจะยังไม่ต้องลดยาที่ทุกท่านได้ทาน หรือว่าที่คุณหมอสั่งครับ ทานตัวนี้ควบคู่ไปด้วยครับ แต่ว่าให้ทานเวลาที่ต่างจากการทานยาออกไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก็จะช่วยทำให้การทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพตัวนี้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นครับ อยากให้ทุกคนได้ลองครับ 1 กล่องบรรจุ 30 ซองครับ สามารถทานได้ 1 เดือน ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะนำให้ทุกท่านสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้อย่างเต็มที่ หากตัวเราไม่ได้เป็นครับญาติพี่น้องหรือว่าคนใกล้ชิดเรา คนไหนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือปัญหาเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือด สามารถแนะนำให้เขาทานตัว Alpha Lipoic Bitter Melon Complex ตัวนี้ได้ ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ Nutraceutical ครับที่ชื่อว่า Pharmacy ของบริษัท D Diamond Intergroup ครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ